สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม INTV และ ที วี ดี เน้นผลิตรายการเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมหลากหลายแนว รวมไปถึงรายการส่งเสริมด้านอาชีพต่างๆ ที่พร้อมจะให้ความรู้ในเชิงวิเคราะห์การทำธุรกิจขายตรง ธุรกิจแฟรนไชส์มุ่งเน้นปลุกพลัง สร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนที่ล้มเหลวในชีวิต จะได้มีโอกาสพลิกฟื้นตัวเอง เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคต และการเข้ามาดูรายการต่างๆ ออนไลน์กันแบบสดๆ พร้อมกับการดูรายการย้อนหลังผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และสามารถเปิดอ่านหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์บน iPad กันแบบฟรีๆ ได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งฉบับปัจจุบันและฉบับย้อนหลังทำให้คนเครือข่ายอย่างคุณจะไม่พลาดและตกข่าวสารอย่างแน่นอน และอีกหลากหลายรูปแบบรายการที่คุณผู้ชมจะต้องได้สาระความรู้จากสถานีข่าวและความบันเทิง รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แห่งนี้ พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า สิบ ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม
กลับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยกับผมกายพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้มาดูว่าทำไมปุ๋ยบัวทิพย์ หรือบริษัท ที อาร์ เอ็ม ยั่งยืนเขาเรียกว่าคงกระทันเอ่อคงกระพันถาวรเหลือเกิน ไอ้สินค้าตัวนี้อ่ะมันตอบโจทย์เกษตรกรไทยได้ครบเครื่องครบวงจรจริงหรือไม่ คุณอุดมพรนะครับดำเนินกิจซึ่งเป็นผู้นำภาคเหนือ จะมาถ่ายทอด ประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลในเชิงลึกของปุ๋ยบัวทิพย์ให้เกษตรกรไทยทุกท่าน เรียกแบบเจาะลึกทะลุทะลวงเลยไปค้นหาคำตอบเลยครับสวัสดีครับคุณอุดมพรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกาย
ครับ คือเราต้องยอมรับว่าปุ๋ยบัวทิพย์นี่อยู่มาสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ปีที่สิบเอ็ดแล้ว
ถ้าไม่มีอะไรดีนี่ คงอยู่ไม่ถึงวันนี้แน่
อ๋อแน่นอนค่ะ
เพราะหลายๆบริษัทที่ผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะ
ค่ะ
ล้มหายตายจากไปก็เยอะ ทำไมทำไมเพราะอะไร
การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ให้ได้คุณภาพต้องอาศัยเทคโนโลยีต้องอาศัยประสบการณ์
ครับ
นะคะสูงมากซึ่งบัวทิพย์หรือบริษัท ที อาร์ เอ็ม เนี่ยมีจุดนี้ชัดเจนนะคะทีนี้ถ้าจะให้วิเคราะห์เมื่อสักครู่คุณกายถาม
เออ
ว่าทำไมเราอยู่ยงคงกระพันได้นะคะถึงสิบปีแล้วก็ย่างเข้าสู่ปีที่สิบเอ็ดแล้วก็มีสมาชิกหลั่งไหลเข้ามาตลอดเวลาเนี่ยนะคะขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ขออนุญาตเราวิเคราะห์ตัวเราเองตลอดเวลาเหมือนกันขออนุญาตนำเรียนเป็นสองประเด็นนะคะคุณกายประเด็นแรกก็คือว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพตอบสนองผู้ทำการเกษตรแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ครบวงจรนะคะอันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองก็คือว่าเกษตรกรเนี่ยเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์เราแล้วมีโอกาสได้รับเงินคืนและผู้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของ
ก็นั่นน่ะสิ ครับ อ่า ครับ ครับ อืม
ที อาร์ เอ็ม ทุกท่านเนี่ยนะคะก็ได้รับค่าตอบแทนคืนจากการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งผู้ใช้ผู้ขายได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะผู้ใช้คือเกษตรกรนอกจากได้ผลผลิตที่เพิ่มจากผลิตภัณฑ์ที่มีมีคุณภาพแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินคืนเป็นค่าตอบแทนอีกด้วยเป็นสองประเด็นใหญ่ๆซึ่งทำให้บัวทิพย์เนี่ยนะคะอยู่คู่เกษตรกรมาถึงสิบปี
อืม ครับ ฮะ
นะคะ
สำคัญนี่หมายถึงว่ามันไปเติมเต็มสุมคือเรียกว่าเติมเต็มให้กับพืชอะไรยังไง
อ่าอย่างนี้นะคะนำเรียนอ่านำเรียนอย่างนี้
สารอาหารนี่สำคัญมากนะ ครับ
ของบัวทิพย์เนี่ยนะคะเราเป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี
อืม
แน่นอนว่าพืชต้องการธาตุอาหารเนี่ยต้องการธาตุอาหารหลากหลายนะคะต้องการทั้งตัวตัวเคมีก็คือ เอ็น พี เค
ครับ
ซึ่งบัวทิพย์ก็มีให้ถูกไหมคะต้องการธาตุอาหารรองนะคะจุลธาตุต่างๆหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าธาตุอาหารเสริมบัวทิพย์ก็มีให้
เออ อืม
ต้องการอินทรีย์วัตถุนะคะที่จะช่วยปรับปรุงบำรุงดินต้องการจุลินทรีย์เราก็มีให้
อืม
ถูกไหมคะคุณกายเราเนี่ยผลิตปุ๋ยขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นปุ๋ยซึ่งมีความสมดุลครบถ้วนที่ธาตุอาหารที่พืชต้องการเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นดังนี้แล้วเนี่ยปุ๋ยเม็ดของเราก็ตอบสนองพืชทุกพืชที่เรา นำเข้าไปใช้ในแปลงเกษตรกรซึ่งเกษตรกรตอบรับดีมากแล้วก็ให้ผลชัดเจน
ครับ
นะคะระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์มาแล้วสิบปีสำหรับบัวทิพย์
ฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า
ตัวฮะเชิญนะ
ค่ะนอกจากนี้นอกจากนี้เนี่ย เราบอกว่าเราใส่ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเม็ด
อ่า
ก็อาจจะมีบางมุมที่เกษตรกรบอกว่าเอ๊ะใส่ไปแล้วมันนิ่งๆนะ
อืม
ถูกไหมคะมันก็มีอันเนี้ยเราก็มามองว่าโอเคบางพื้นที่เนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่เราไม่ทราบหรอกว่าแต่เดิมเป็นมายังไงแต่มันเป็นพื้นที่ซึ่ง
เออ
ในดินอาจจะมีเชื้อโรคสูงหรือมีเชื้อราสูงมันทำให้ปัญหากับรากของต้นไม้
ครับ
นะคะรากของต้นไม้เนี่ยเรียกว่าป่วยเลยแหละ
อ่า
เขาก็ดูดกินธาตุอาหารไม่ได้ดูดซับธาตุอาหารไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยต่อให้ใส่ปุ๋ยเม็ดไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ไม่ได้ผลถูกไหมคะคุณกาย
ต้องใช้เวลาปรับสภาพดินก่อนนะ
มันมันยังไงก็แล้วแต่เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยเมื่อรากเขาป่วยรากก็ดูดซับธาตุอาหารไม่ได้
หรือไง ครับ เออ
ถูกไหมคะคือคือพืชต้องต้องดูดซับธาตุอาหารทางรากถูกไหมคะแต่เมื่อรากเน่าเช่นข้าวเอาง่ายๆข้าวรากเน่าเนี่ย
ครับ เออเออ
ต่อให้คุณกายใส่ปุ๋ยเม็ดอินทรีย์ซึ่งดีหนักนัด
วิเศษแค่ไหนก็ตาม
เขาก็กินไม่ได้
คือคือรากมันเนี่ยไม่สมบูรณ์
มามันดูดซับธาตุอาหารไม่ได้
มันเออ
ตรงนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาเพราะนั้นถ้าเรามีปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยมันก็ตอบสนองเกษตรกรไม่ครบเราก็เลยมีตัวของอาหารเสริมพืชเติมเต็มให้ทางใบ
อืม เติมเต็มไปเลย ครับ อ๋อ
ถูกไหมคะคุณกายเพราะพืชทานอาหารดูดซับธาตุอาหารทั้งรากแล้วก็ทางใบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรากเจ็บรากป่วยสมมติปากเจ็บ
ฮะฮะ ครับ อ่า
อ่าเราก็ให้เขาทางใบฉีดพ่นเลยนะคะอันนี้เป็นอาหารเสริมพืชซึ่งโมเลกุลเล็กมาก
ซึมซับนาโนเลยอ่า
ทันที ค่ะทันทีที่ฉีดพ่นเข้าไปนะคะพืชดูดซับใช่ค่ะดูดซับไปเป็นธาตุดึงธาตุอาหารไปใช้ทันทีไม่ต้องรอการสังเคราะห์แสง
ผสมน้ำใช่ไหม อ่า ครับ
คุณการลองนึกดูนะคะว่าปกติเนี่ย พืชต้องสังเคราะห์แสงก่อนถึงจะดึงธาตุอาหารไปใช้ได้แต่ตัวนี้ไม่ต้อง
ครับ ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องรอเวลาเลยได้ได้ทันทีเลยนะคะเพราะว่าโมเลกุลเล็กมาก
แสดงว่าอาหารสำเร็จรูป
ใช่เป็นอาหารเสริมพืช
อ่าสำเร็จรูปอ่า
ที่ครบ ธาตุอาหารที่พืชต้องการ
ครับ
นะคะพืชต้นที่โทรมๆจะโทรมจากอะไรก็แล้วแต่โทรมหลังเก็บเกี่ยวหรือว่าโทรมเพราะว่าเป็นโรคอันนี้ก็เติมเต็มได้เลย
อ่า ลิโก้เหรอ
อ่า Rich Co ค่ะเราเรียกว่า
ริสโก
Rich Co ค่ะ
อ่าอ่า
นะคะเอาละ
ครับ
ทางดินกินแล้วทางใบมีแล้ว
ใบ อ่าครบวงจร
อ่าทีนี้ เราลองมองเข้าไปในต้นไม้ว่า ปกติเนี่ยเหมือนคนคนก็มีโอกาสเจ็บป่วยถูกไหมคะ
ครับ
กินดีอยู่ดี <laughs> ก็มีโอกาสเจ็บป่วยต้นไม้เช่นกันเขาก็มีโอกาสที่เป็นโรคพืชมันปฏิเสธไม่ได้นะคะถ้าทำเกษตรเนี่ยมันจะต้องอได้รับผลกระทบเรื่องนี้เพราะฉะนั้นบัวทิพย์ก็ลองมองว่าเออโรคพืชปัจจุบันเราใช้อะไรคะยาฆ่าแมลง
ถูก ฆ่าแมลงเยอะมากเดี๋ยวนี้อืม
ฆ่าเชื้อราโรคพืชเป็นสารเคมีอันตราย
มันมันจะฆ่าคนตายด้วยดิ
ทั้งสิ้น
<laughs> คนที่ใช้เนี่ยสะสมอ่ะเออ
อัน อันนั้นก็ก็
ว่ากันไป
ก็ว่ากันไปนะคะเราไม่ได้บอกว่า
<laughs> ครับ เออ
ว่าเอ่อเอ่อยังดีไม่ดีหรือควรใช้ไม่ควรใช้แต่ว่าเราคิดค้นมาใหม่ด้วยการเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะชื่อว่า Rich Function
ริฟังก์ชัน
ค่ะ Rich Function ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นสารสกัดชีวภาพ
ครับ
ไม่มีพิษตกค้างใดๆทั้งสิ้นและกำจัดโรคพืชได้ทุกชนิดเช่นเชื้อรา
ฮะ ครับ
นะคะเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเรากำจัดได้หมด
เออ ฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทำเกษตรอินทรีย์หรือเราห่วงชีวิตเราเราก็ต้องห่วงชีวิตต้นไม้
ครับ
นะคะมันจะต้องไปคู่กันเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสารอินทรีย์นะคะมีปุ๋ยอินทรีย์เพราะฉะนั้นตอนนี้
เออ
ชีวิตของพืชดำเนินมาเนี่ยมีปุ๋ยทางดินมีปุ๋ยทางใบมีตัวกำจัดโรคพืชซึ่งเป็นสารสกัดชีวภาพ
เวลาทา
ปลอดภัยไม่มีพิษตกค้างมันดีไหมอะคะ
เวลาใช้ใช้ไงอ่ะฉีดพร้อมผสมด้วยกันหรือต่างคนต่างฉีด
สองตัวนี้เนี่ยจะฉีดผสมด้วยกันก็ได้นะคะในเชิงป้องกันก็ก็สมมุติว่าเราต้องการให้อาหาร
เออ ได้ไหม เออ
แต่เติมอาหารพืชก่อนก็
ฮะ
ใส่ตัวนี้ที่เราคิดว่าโอเคเราควรจะป้องกันโรคพืชไว้ด้วย
ป้องกันไว้ก่อน
ก็ใส่ผสมด้วยกันได้เลยคู่นี้
ผสมในถังเดียวกันเลย
ใช่ค่ะใส่ผสมด้วยกันในถังด้วยกันในถังเดียวกันเลยไม่ได้มีปัญหาฉีดทีเดียวได้เลยนะคะอันนี้ก็จะช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืชแล้วก็ช่วยป้องกันโรคพืชและกำจัดโรคพืชด้วยถ้ามีนะคะ
อ๋อ ครับ ฉีดทีเดียวไป อ่า ป้องป้องกัน อืมอืมอืม ครับ
ทีนี้ พืชก็จะเติบโต
ฮะ
ให้ผลผลิตที่ดีกับเกษตรกร
ครับ
นะคะผลผลิตดีเกษตรกรก็ขายได้ดีก็ได้เงินกลับคืนมา
แต่บางแต่บางทีพืชมันโตไม่ทันเลยพวกวัชพืชมันเต็มเนี่ยไอเนี่ยปัญหาใหญ่นะไอเนี่ย
อ่านั่น ก็แสดงว่าคุณกายเนี่ยนอกจากทำรายการแล้วเข้าใจเกษตรกรลึกซึ้งนะคะ
เนี่ยอ่า ครับ พยายามที่จะหาคำถามมาแทนเกษตรกรนะมีอะไรในนี้อ่า
ปัญหาใหญ่ของเกษตรกรเลยนะคะซึ่งเราต้องยอมรับว่าวัชพืชเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลาย
ครับ ครับ ครับ
ตายยากก็มีเยอะมากนะคะ
อืม นั่นนั่นสิ
วัชพืชซึ่งเป็นสิบสิบปีแบบทนทานมีเยอะแยะมากมาย
ครับ
เราก็ยอมรับอีกเหมือนกันว่าก็มีสารเคมีร้ายแรง
เยอะอ่า
ที่ช่วยกำจัดเขานะคะกำจัดวัชพืชพวกนี้
วัชพืชอ่า
ซึ่งเราก็ใช้กันมาเรียกว่านานแหละ
ก็นานแล้วอ่าครับ
นะคะ ก็แน่นอนว่าสารเคมีก็ส่งผล สองมุมเสมอนะคะ
ต่อสุขภาพเสมออ่า
อ่าใช่ตรงนั้นเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพก็ด้วยนะคะทีนี้เราก็เลยเมื่อเราจะ
ครับ
ที อาร์ เอ็ม เกิดมาเพื่อทำเกษตรอินทรีย์นะคะ
เออ
ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้คุณภาพผลิตสารอินทรีย์ขึ้นมาเพื่อช่วยในการเจริญเติบโตของต้นไม้และกำจัดโรคพืชเราก็มีตัวฟอร์มูล่าวัน
อืม
นะคะไม่ใช่รถแข่ง
เอาเอากำลังจะถามอยู่พอดีเอ้ยเอาเอาน้ำมัน
ไม่ใช่น้ำ <laughs> ไม่ใช่น้ำมันพืช
รถแข่งมาทำไม
ฟอร์มูล่าวัน
<laughs> ฟอร์มูล่าวัน
อาค่ะเราอยากบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสาร
เออ
อินทรีย์สูตรเข้มข้นในการกำจัด
กำจัดวัชพืช
วัชพืช ปกติเนี่ยการกำจัดวัชพืชพืชจะมีใบกว้างใบแคบ
อันนี้มันเคมีหรืออินทรีย์
เป็นสารอินทรีย์สูตรเข้มข้น
อินทรีย์ สูตรเข้มข้น
ค่ะ คุณกายสามารถเปิดขวดเนี่ยเทใส่มือสัมผัสได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลองแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวก็จะมีภาพวิ่งให้ดูว่าไม่เป็นไรจริงๆถ้าเป็นดิฉันไปก่อนแล้วเพราะลองก่อนเลยนะคะก่อนที่จะให้เกษตรกรเนี่ยเราผู้ที่จะสื่อสารและนำสินค้าผลิตภัณฑ์นำสู่เกษตรกรเราก็ต้องทดลองทุกอย่างนะคะ
ครับ อ่า <laughs> ครับ ครับ
กลิ่นหอมนะคะแล้วก็ปลอดภัยเป็นสารอินทรีย์สูตรเข้มข้นใช้ได้ทั้งใบแคบและก็ใบกว้าง
เออ
ปกติเนี่ยเขาจะมีแยกนะคะคุณกายถ้าเป็นสารเคมีเนี่ยเขาจะแยกว่าใบแคบก็ใช้สูตรนี้ใบกว้างก็เป็นอีกตัวหนึ่งแต่ของเราเนี่ยไม่ต้องเลยครอบคลุมเลยนะคะใส่เข้าไปเลยฉีดพ่นแล้ว
ครับ
คนปลอดภัยวัชพืชตายชัดเจน
ครับ
อ่านะคะ
แต่แต่ตัวนี้ท่านผู้ชมผมเคยลองแล้วลองหญ้าอยู่ในซอยที่เข้าสำนักงานผมเนี่ยนะ
ค่ะ
ตายเกลี้ยงแต่ผมต้องการรอดูว่ามันจะฟื้นไหมคนงานนั้นไปถอนทิ้งเกลี้ยงเลยผมการการรอให้ฝนตกมาสักหน่อยแล้วก็ถอนเกลี้ยงหมดเลย
ค่ะ
เกือบฆ่าคนงานตาย
อ๋อไม่ต้องห่วงค่ะตอน
แต่ตายเกลี้ยงเลยภายใน
ค่ะตอน
สิบวันได้มั้งเนี่ยเออ
ตายค่ะตายเขาตายจริงๆเขาค่อยๆตายแล้วก็แสดงอาการชัดเจนตั้งแต่สี่วันเจ็ดวันสิบวันนี้เรามีผลการทดลองชัดเจนค่ะคุณกายแล้วก็
เออ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีสี่ลิตรละนะคะคืนกำไรให้เกษตรกรราคาเท่าเดิมเป็นสี่ลิตร
เออ สี่ลิตรนี่ เออ
อ่านะคะเพื่อ
ไม่ถึงพันอ่ะราคา
ค่ะเพื่อจะได้ใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะโอเค
ครับแต่เวลามันหมดเลยสิตอนนี้มีอะไรฝากท่านผู้ชมทิ้งได้นิดเดียวฮะ
ก็ฝากเรียนอย่างนี้แล้วกันนะคะว่าบัวทิพย์เนี่ยผ่านการพิสูจน์มาแล้วด้วยระยะเวลาสิบปีที่เรามีโรงงานเป็นของเราเองนะคะสินค้าได้คุณภาพตลอดเวลานะคะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับปุ๋ยบัวทิพย์ไม่ว่าจะเป็นผู้ขายไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรมีโอกาสได้รับเงินคืนมีโอกาสที่จะสร้างสรรค์ชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเรียนเชิญทุกท่านนะคะเจอปุ๋ยบัวทิพย์ที่ไหนหรือจะติดต่อดิฉันตามเบอร์ที่วิ่งอยู่นี้ได้ตลอดเวลานะคะค่ะต้องขอบคุณทุกท่านเช่นกันค่ะ
เบอร์อยู่ข้างล่างฮะ ครับ ครับครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าข้อมูลดีๆจากปุ๋ยบัวทิพย์ไม่ใช่ว่าจะหาฟังหรือรับชมที่ไหนได้ได้ได้ง่ายๆนะครับนอกจากรายการรวยทั่วไทยเท่านั้นเราพยายามที่จะจัดเติมเต็มทุกมิติทุกรูปแบบ ตลอดเวลาเลยเพื่อที่เขาเรียกว่าเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยจะได้เสพข้อมูลอย่างมีสาระจริงๆครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้นำภาคเหนือของบริษัท ที อาร์ เอ็ม ที่ให้เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามชมรายการรวยทั่วไทยได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้ เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ